ไพรแก้ทุกปัญหาผมไม่ว่าจะมีปัญหาผมหงอกก่อนวัย ผมร่วงหนัก ผมบางแพ้เคมีย้อมรับวัคซีนมาแล้ว ผมร่วงหนัก คุณแม่หลังคลอด แนะนำเลยกับสมุนไพรอัญชันเฮนน่าใบบัวบกใบย่านางว่านหางจระเข้ขิง และสมุนไพรอื่นๆ อีกมากกว่า ยี่สิบ ชนิดนำมาอบแห้งบดรวมกันและขั้นตอนวิธีการใช้ง่ายมากแค่ตัดปากถุง ตักใส่ถ้วยผสมน้ำนำมาหมักบริเวณที่มีปัญหาผมหงอกร่วงบางรังแคคัน ไม่ว่าใครที่มีปัญหาหัวล้านผมไม่งอกแนะนำเลยมนเองใช้ดีจริงๆอยากบอกต่อและเนี่ยคือรีวิวสำหรับคนที่มีปัญหาผมหงอกผมร่วงผมบาง แค่ตัดตักผสมน้ำหมัก ห้า นาทีสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงหัวล้านรังแคคัน ส่วนคนที่มีปัญหาผมหงอกหมัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที เพื่อให้สีปิดผมหงอกแนบสนิทและทุกครั้งหลังใช้แค่ล้างออกด้วยน้ำเปล่าและอย่าลืมสระผมด้วยแชมพูนวดผมเป็นประจำทุกครั้งไม่ต้องกลัวว่าสีจะหลุดร่อนไม่ต้องกลัวว่าสมุนไพรจะหลุดหายไปใครที่มีปัญหาผมหงอกผมร่วงผมบางสำหรับห่อเนี่ยใช้ได้มากกว่า สามสิบ ครั้งรังแคคัน ใครที่มีปัญหาเชื้อราสัมผัสแรกเย็นหนังศีรษะอยากให้ลองเปิดใจกับสมุนไพร